สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือเรากลับมาถึงวอชิงตันแล้วนะคะ ก็จะกลับมาเจอดอกไม้ของเรานะคะ ซากุระสีชมพูนะคะ
ซึ่งช่วงนี้นะคะ หลายๆคนก็คือจะเห็นดอกซากุระบานในหลายๆที่นะคะ ซึ่งดอกซากุระสีชมพูเนี่ยของรัฐวอชิงตัน เขาจะบานหลังจากดอกซากุระสีขาวนะคะ ซึ่งดอกซากุระสีขาวเนี่ยช่วงระยะเวลาการบานของเขาอะนะคะ ก็คือ Cherry Blossom เขาจะเริ่มออกดอกบานช่วงเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็จะเริ่มแบบร่วงโรยประมาณอาทิตย์ที่ 1 หรืออาทิตย์ที่ 2 ของเดือนเมษายนของทุกปีนะคะ และดอกซากุระสีชมพูเนี่ยเขาจะเริ่มบานช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็บานมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับบางที่ที่เห็นก็คือดอกซากุระสีชมพูเนี่ยก็จะร่วงบ้างแล้วนะคะ แต่สำหรับตอนนี้ก็คือยังบานสวยงามให้เห็นอยู่แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ ก็จะยังเห็นสวยงามแบบนี้อยู่นะคะ เพราะว่าในรัฐวอชิงตันของเราเนี่ยก็คืออากาศก็ยังคงเย็นอยู่นะคะ ตอนกลางคืนนี่ก็ไม่ถึง 10 องศานะคะ 4-5 องศา 2-3 องศานะคะ ตอนกลางคืน แล้วก็ตอนกลางวันช่วงนี้ก็คือมีฝนตกนะคะ ดอกไม้หลายๆชนิดก็คือเบ่งบานสวยงามนะคะ คลิปนี้ก็อยากจะเอามาโชว์ไว้ให้หลายๆท่านได้ดูกันนะคะ ซึ่งเราจะมาต่อไปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงประวัติของต้นซากุระในอเมริกากันบ้างนะคะ ซึ่งต้นซากุระในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ต้นแรกปลูกในปี 1912 นะคะ เพื่อเป็นของขวัญแห่งมิตรภาพจากญี่ปุ่น เขาได้มีการขนส่งต้นไม้มากกว่า 3,000 ต้น ซึ่งครอบคลุมไปด้วย 12 สายพันธุ์จากโยโกฮาม่า ส่งมายังซีแอตเทิลนะคะ จากนั้นเขาก็ได้ทำการขนย้ายด้วยรถบรรทุกนะคะ ไปยังกรุงวอชิงตันดีซี แล้วก็ได้นำปลูกขยายต่อไปให้ได้เห็นนี้ละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วย คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ